สาวลาวคิดไม่ถึงเลยว่าทหารไทยจะมีเวอร์ชั่นแบบนี้ด้วย สวัสดีกับสวัสดีเอฟซีที่หักทุกทุกท่านยินดีตอนรับทุกท,าาท่านเขาซู่องท้องสีสาวลาวสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยละเนาะและเอฟซีเดชกันทับชมอยู่ไสอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไกลอยู่ไก่คอมเมนต์บอกสีในเด้อทุกคนสำหรับคลิปในมื้อนี้สวาวสีก็มีเรื่องราวที่ว่าคลายเคยรียดของทหารไทยจะเอามาให้ทุกคนได้บึงได้ชมกันอีกแล้วเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยเนาะว่าอยากให้ทุกคนเบิ่งเพื่อ,อความบัดทึงอยากให้ทุกคนคลายเครียดกั่เท่านั้นนาอพี่น้องซึ่งบรรยากาศและคลิปจะเป็นเท่าใดฮันจะหาขนาดใดฮันเดี๋ยวเาราไปติดตามรับสมไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลยเปิดมาคลิปแรกนาอพี่น้องสาวสีก็จะพัดค้นไปเฮียนกอไก่ขอใครนำพี่ๆทหารกันนาอพี่น้องเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลย ขอไก่ขอไก่ในเราขอขวดของเราขอไฟเข้านะเอาแมนบ๊อบคนขคนข้งขอ้ังข้างขวางองงูใจก็เจ้าจานใช้ดีขอยิงตีดังชอวช้างวิ่งหนีสอสโซรามดีชาวเช้าคู่กัน ย้อนหญิงสวมมาด่อธดาดอธดาสวมาตรมดาสำหรับงานขอถ่ายเข้ามาลองอะไรวะอะไรวะทำไมโดนหน้าขาวเอาเท่าเดินจ้องเราเล่นไม่มองเด็กดังนีมมตน

ขอถุงแบกขนขอถุงแบกถุง่ขอ้นเรื่องเลยอถุงแบกขนนบนอถุงแบกขนอถุงแบกขนารอดทนก็แนบก็ทงคนนิยม บอกใบไม้ฝักไฟห <laughs> นูหายอะไรวะแล้วหนูฝัก <laughs> บอกใไ,ไม้ครับผมคร <laughs> <laughs> ับผมปอบาตากรมปอพั่งทำงรังปอบ่าดนทาน <c oughs> ปอบานวางตั้งปอบานตาจัน <c oughs> ปอบานตานจัน พอสำเพอกลางบกลางใบมามาคือคักเจ้ายักวิ่งหนีเจ้อยักเก้าใหญ่เจ้ายักษ์เจ้าใหญ่ต่อเรือพายไป Lo lên tại lên tại nào? Có vẻ đâu nhau. Ôi, chụp chèo lại Có vẻ Có vẻ lắm quá Có vẻ luôn nhờ Sò la nhiếp ngẩu gì? này Có thửa lại quá Có thửa Có thửa đau có nông Có nhịp Có อ่างเตองใหญ่โตอ่งหอ่งใหญ่โตอ่้ออ่างอ่างอะไรบ้น้ออ่เลยงจ้องเลนะอ่างคือกนะนอน้องอ่งล้ยงนองอ่างี้ยนองอ่างเรื่องน้อง พอลูกตาโตพอลูกตากลมเนี่ยพอลูกตากลมโอ้โหลูกตาไหลเลยพะโตกันที่อันที่สองน้องพี่น้องน่าจะเป็นทหารคนรุ่นายลลาชุดตัดไม้ก็ได้เอ้ยตัดหญ้ก็ได้เซลระเบียบพี่น้องเอาเออเฮ็ดไปเลย เป็นได้แหละเอ้าเอาเป็นท่านี้เป็นเลยโอ้เอ้าอันนี้ไม่ยังสวัสดีกล้องลยเนี่ยโหดีแล้วคุณมอกกูจะบอกแม่กูเอากูมาตางฟูไมใช่นี่ไะโอ้โอ กสวัสดีกมือไหวนะอย่าบอกแม่กูแต่พี่ทหารผู้างหลังมือไหวนะพี่น้องกรซิบระกินเขาหอยนพี่บอกแม่กูมือกุมจากกูแล้วอันนี้น่าจะเป็นภาพตดนมือิฉย โชใจเสียงคืพี่เนาะตกใจอันนีแม่ญี่ปุ่นจะหลุดจะรั่วก็รั่วของกานตกใจไอ้เล้ให้ ป็นยังตัวเองฟังจุดจุเม้แต่ละคนจิว่าเมนผู้สาวญี่ปุ่นฮดีจัหาฮัลโหลฮะหลหฮัลเฮฮันโฮัลโฮ มึงแต่ละคนเอ,อ็นนี่ออังแรงคือกีนญี่ปุ่นเนี่ยแหละให้จะให้พอนีกิให้แล้ว <c oughs> พอนพ <c oughs> อยฉันจะท้องอีหนอให้ยังเปหวนจะพังหวาน

เรองเวรหุเหรอใช่หัวไปว่าทหารไทยจะบอล่งห,วงหัวไปว่าไปทำใจอยู่ไรเฮ้ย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 เจบจอง ี <Oops. S 2> ่จะไรแบบนี้กันนี่ทหารไทยบวาระไทยมานี่เช่วยมันลุนมักุนนจากซุ่ ไงนะผมยอม่าศึกยิ่มตายดนกวากบทำไมนะวากที่แบกมาครับทำไมทำไมมันแบกยังไงโอ้ยยอมให้ฆ่าศึกยิ่งตายดีกวามูแบกลงมาเอสตกเป๋วน้องไปคห้ยิงปืนมวะานนู้นเลยครับไอ้หนอย่างนี้ ไมต้องอ้เน to oh, ่ยม่ต้องยิหิงหืนนะยนงปืนผมนฮ้ยเล้นปืนอยู cin ่ไหนวะยินยินิงปืนปืนยี่หางไรโอ้ยปืนยีหางหลังเสียงกระพัด ตายยังอันนี้โอ้โท,ทัดทัดจิ้มระเบิดก่อนตรงนี้ไปนิดเดียวเตรียมเปิดฟ้าโดนหนึ่งสองสามอ้า,อาวาโอ้ระเบิดต้อง นี่แหละเนาพี่น้องเพิ่นบอกว่าศัตรูอยู่ครบเราตายหมดอุตสขาขวางล้วเปิดไปใส่เขาว่ฉันโตข้างหน้าตัวเองหมุบลงก็ตายฉันแล้วพี่น้องโอ้ยแต่ละคลิปหวเจ็นเจ็บท้องเนาพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปที่ว่าคลายเครียดที่ว่าสาวสีามาฝากมาตอนกันในวันนี้นั่นเองเนาะทุกคนเด้เป็นนวไรหลังจากที่ว่าได้รับชมคลิปนี้ผ่านไปแล้วคลายเครียดกันหรือบ่เนาะพี่น้องก็คือกับทีสาวสีว้าอยู่ต้นคลิปอะไรเนาะพี่น้อง อยากให้ทุกคนเบิ่งคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะพี่น้องโบต้องเก็บมาเป็นดราม่าเพราะว่านในช่วงนี้เราก็จอเล่าเรียดมาหลายแล้วอยากให้ทุกคนได้ผ่อนคลายเนาะพี่น้องวันนี้สาวสีก็เลยว่าเอาคลิปตลกตลกมาให้ทุกคนได้เบื่งได้ชมกันสําหรับคลิปนี้เนาะสาวสีก็ต้องขอโ,โจบคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะถ้าหากว่าเม็นใรที่มาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวสีในเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติามเพื่อเป็นกําลังใจให้สาวสีน้า สำหรับคลิปนี้เนาะสาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปต่อไปไปก่อนเด้อายบายขอขอบใจ